ครับเป็นซิงเกิลของพี่ชายผมครับที่ เพิ่ง
นายณรงค์เทพเสนาค่ะ
ปีนี้ตำบลไม้รูดร่วมกับชุมชนในตำบลไม้รูดได้จัดนิทรรศการการเจริญพันธุ์และขยายพันธุ์ปูม้ามาจัดแสดงให้เด็กและผู้ร่วมงานได้ชมงดการจำหน่ายจ่ายแจกสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ตามโครงการงดเหล้าเฝ้าระวังขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาประกอบพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ
เกียรตินะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ นะครับรวมทั้งการจัดกิจกรรมวันเด็กที่เรามีการจัดกันนี้นะครับก็เป็นการให้ความสำคัญกับเยาวชนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเข้มแข็ง นะครับ ผมอยากให้เด็กๆนะครับซึ่ง สำหรับเด็กและเยาวชนต่อไป ในอนาคต
ทำไมน้องหน้าตกตะลึงจัง
รักและดวงตะวันรักและจันทร์แท้
ไม้รูดนะครับได้จัดนิทรรศการนะครับการเจริญพันธุ์และขยายพันธุ์ปูม้ามา
ปล่อยปูม้าลงสู่ทะเลของ เริ่มปล่อยลูกปูและชมลูกปูม้าครับ ครับอันนี้เป็นลูกปูแล้วนะครับ ซึ่งจะ ปล่อยลงไปในทะเลนะครับ ประมาณสัก3 เดือนเขาก็จะเริ่มโตเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับอันนี้เรามีการปล่อยปูไข่ นะครับ ที่เราเห็นดำๆเป็นลูกไหลนะเป็นลูกปูทั้งหมดนะครับ นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับหยุดจับร้อยไทยจับล้านนะครับจริงๆหลายๆล้านตัวนะครับวันนี้ก็มีโอกาสรอดสูงนะครับ เพราะว่า เรามีกิจกรรม
เดี๋ยวต่อไปนะครับจะมีการแสดง
แป๊บนึง